สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ เส้นแบ่งระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตาย บางลงจนแทบสัมผัสได้ ในค่ำคืนนี้ ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไป ไกลออกไปจากแสงสีของเมืองหลวง สู่ดินแดนที่กฎหมายเอื้อมไปไม่ถึง มีเพียงกฎแห่งกรรมเท่านั้นที่ทำงานอย่างยุติธรรมเสมอ เรื่องราวในวันนี้กินเวลาเล่ายาวนาน เพราะมันคือมหากาพย์แห่งความโลภและการหลุดพ้น เป็นเรื่องเล่าขานจากป่าดงดิบแถบชายแดนกาญจนบุรี ในยุคที่ไข้ป่ายังชุกชุม และผีเจ้าที่ยังมีอำนาจเหนือกว่าปลายกระบอกปืน ใครที่กำลังขับรถอยู่ หรือใครที่กำลังนอนฟังอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว ลองสำรวจรอบข้างดูนะครับ ว่าความเย็นที่คุณรู้สึกมาจากเครื่องปรับอากาศ หรือมาจากใครบางคนที่กำลังนั่งฟังอยู่ข้างๆคุณ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหลวงปู่ขาว พระธุดงค์หนุ่มในสมัยนั้น ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะจาริกแสวงบุญเพื่อค้นหาสัจธรรมในป่าลึก ท่านเชื่อเสมอว่า ที่ใดน่ากลัว ที่นั่นแหละคือที่ขัดเกลากิเลสที่ดีที่สุด และเป้าหมายของท่านคือถ้ำพญาไฟ สถานที่ที่ชาวบ้านล่ำลือว่า ใครเข้าไปไม่เคยได้กลับออกมา หรือถ้าออกมาได้ก็กลายเป็นคนเสียสติไปตลอดกาลหลวงปู่ขาวเดินเท้าเปล่า ข้ามเขามาแล้วสามลูก จนมาถึงหมู่บ้านเล็กๆตีนเขา ชาวบ้านที่นี่สายตาไม่เป็นมิตร หวาดระแวง แต่เมื่อเห็นผ้าเหลือง พวกเขาก็ก้มกราบด้วยความศรัทธาปนความสงสาร ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้หลวงปู่ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า หลวงพ่อครับ อย่าขึ้นไปถ้ำนั้นเลย มันไม่ใช่ที่ของพระ มันเป็นที่ของไอเสือผาด เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อห้าสิบปีก่อน เสือผาดคือจอมโจรที่ปล้นฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ปล้นคนรวยแต่ไม่ช่วยคนจน มันสะสมทองคำ พระเครื่อง และของมีค่ามากมายมหาศาล เอาไปซ่อนไว้ในถ้ำพญาไฟ เสือผาดสาบานก่อนตายในวันที่ถูกตำรวจล้อมจับและยิงตายคาปากถ้ำว่า ใครหน้าไหนที่บังอาจมาแตะต้องสมบัติของกู กูจะตามไปหักคอมันทุกชาติภพ กูจะเฝ้าอยู่ที่นี่ชั่วกับชั่วกัน ตั้งแต่นั้นมา ถ้ำนั้นก็มีแต่ความตาย พรานป่าที่หลงเข้าไป มักจะเจอศพนอนตายในสภาพตาเหลือกถลน ปากบิดเบี้ยว เหมือนเห็นภาพที่น่ากลัวที่สุดก่อนสิ้นใจ บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงคนลากโซ่ตรวน เสียงขุดดิน และเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังออกมาจากปากถ้ำทุกวันพระ แต่หลวงปู่ขาวท่านฟังแล้วกลับยิ้มบางๆ ท่านไม่ได้มองเห็นผีร้าย ท่านมองเห็นสัตว์โลกผู้ตกทุกข์ได้ยาก ท่านตอบโยมผู้ใหญ่บ้านไปเพียงสั้นๆว่า โยม อาตมาไม่ได้ไปเอาสมบัติ อาตมาจะเอาบุญไปฝากเขา ถ้าเขาหวงสมบัติ เขาคือนักโทษที่น่าสงสารที่สุด เพราะเขาขังตัวเองไว้ ไม่ได้ไปผุดไปเกิด และเย็นวันนั้น หลวงปู่ก็แบกกลด มุ่งหน้าขึ้นสู่ถ้ำพญาไฟ ท่ามกลางสายตาที่มองส่งมาเหมือนการไว้อาลัยครั้งสุดท้าย บรรยากาศหน้าถ้ำพญาไฟ วังเวงสมคำร่ำลือ ต้นตะเคียนคู่หน้าปากถ้ำยืนต้นตายซาก กิ่งก้านหงิกงอเหมือนมือปีศาจที่กำลังตะกายฟ้า แสงตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดมิดเข้าปกคลุมอย่างรวดเร็ว หลวงปู่ปักกลด ปูอาสนะ ท่านจุดเทียนเล่มเล็กๆเพียงเล่มเดียว แสงเทียนวูบวาบสู้กับลมแรง ท่านนั่งขัดสมาธิ หันหน้าเข้าหาความมืดภายในถ้ำ แล้วเริ่มสวดมนต์ทำวัดเย็น พอท่านเริ่มหลับตาเข้าสู่สมาธิ การทดสอบก็เริ่มขึ้น เริ่มแรกมันมาเป็นกลิ่น กลิ่นธูปหอมฉุนกึก เปลี่ยนเป็นกลิ่นดอกไม้เน่า และสุดท้ายกลิ่นสาบสางเหมือนซากศพที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมา กลิ่นมันรุนแรงจนแทบจะอาเจียน ต่อมาเป็นเสียง เสียงโซ่ลากกับพื้นหิน ครืด ครืด เสียงเหรียญทองตกกระทบกัน กริ๊ง กริ๊ง เสียงเหรียญทองจำนวนมหาศาลเทลงมากองตรงหน้ากลด ตามด้วยเสียงผู้ชาย ดุดัน หยาบกร้าน ตะโกนก้องกังวานในโสตประสาท ท่านอยากได้ไหม เอาไปสิ เอาไปสร้างวัด เอาไปแจกคน ข้ายกให้ แลกกับถอนกลดออกไปเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ยังคงนั่งนิ่ง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกสม่ำเสมอ จิตของท่านตั้งมั่นดั่งภูเขา ท่านกำหนดรู้ว่า หนอ ได้ยินหนอ กลิ่นหนอ ไม่ปรุงแต่ง ไม่ตอบโต้ เงาดำทะมึนก่อตัวจากความมืดในถ้ำ ร่างนั้นสูงใหญ่กว่าสามเมตร ผิวดำเกรียมเหมือนถ่าน มีเปลวไฟลุกโชนที่ดวงตา ในมือถือดาบขนาดใหญ่เปื้อนเลือด นั่นคือวิญญาณของเสือผาดในร่างของเปรตอสุรกาย มันพุ่งเข้ามาที่กลดของหลวงปู่ ง้างดาบขึ้นสุดแขน กูบอกให้มึงไป พระก็พระเถอะ กูฆ่ามาเยอะแล้ว วินาทีที่คมดาบกำลังจะฟาดลงมา หลวงปู่ขาวลืมตาขึ้น ไม่มีความกลัวในแววตานั้นแม้แต่น้อย ท่านจ้องเข้าไปในดวงตาไฟลุกของอสุรกาย แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย เหมือนคุยกับญาติมิตร หยุดก่อนเถิดโยมผาด ร่างนั้นชะงักกึก เหมือนถูกตรึงด้วยมนต์สะกด ไม่ใช่เพราะคาถา แต่เพราะหลวงปู่เรียกชื่อเดิมของเขา หลวงปู่กล่าวต่อว่า โยมเฝ้าทรัพย์นี้มากี่ปีแล้ว อสุรกายคำราม ห้าสิบปี กูเฝ้าของกู กูเหนื่อย กูร้อน แต่กูไปไหนไม่ได้ ของกู ของกู หลวงปู่ถามกลับอย่างนิ่มนวลว่า แล้วโยมมีความสุขไหม ทรัพย์พวกนี้โยมได้ใช้มันบ้างไหม ทองคำพวกนี้มันทำให้โยมอิ่มท้อง หรือมันทำให้โยมร้อนรุ่มเหมือนไฟเผากันแน่ หลวงปู่ชี้ไปที่กองสมบัติ ดูสิโยม ร่างกายโยมผอมโซ เต็มไปด้วยบาดแผล แต่สมบัติพวกนี้ยังสุขใส มันไม่เคยเป็นของโยมจริง เราต่างหากที่ตกเป็นทาสของมัน โยมตายไปแล้ว แต่ใจโยมยังไม่ตาย โยมขังตัวเองไว้ในคุกที่มองไม่เห็น คุกที่ชื่อว่า ความตระหนี่ วางลงเถิดโยม วางความยึดมั่นถือมั่นลง ดาบในมือโยมหนักไหม ความโกรธในใจโยมหนักกว่าดาบนั้นกี่เท่า อโหสิกรรมให้ตัวเองเถิด ปลดปล่อยตัวเองเถิด ทันใดนั้น หลวงปู่ก็เริ่มแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ได้ยาก กระแสความเย็นฉ่ำแผ่ออกมาจากสมาธิจิตของท่าน ไปกระทบกับเปลวไฟที่ร้อนแรงของเสือผาด ร่างที่เคยเกลี้ยวกราด ค่อยๆสั่นสะท้าน ดาบยักษ์หลุดจากมือ เสือผาดทรุดลงเข่า ร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือด หลวงพ่อครับ ผมร้อน ผมทรมาน ผมอยากไปจากที่นี่ แต่ผมไปไม่ได้ หลวงปู่ตอบว่า ไปได้สิโยม แค่โยมให้ ใจโยมก็จะเบา วันนี้โยมถวายสมบัติทั้งหมดนี้เป็นพุทธบูชาได้ไหมครับ เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ แล้วบุญนี้จะพาโยมไป เสือผาดพยักหน้าทั้งน้ำตา และในวินาทีที่จิตของเขายอมสละความเป็นเจ้าของ โซ่ตรวนที่ล่ามขาเขามาห้าสิบปี ก็ขาดสะบั้นลง รุ่งเช้า ชาวบ้านแห่กันขึ้นมาที่ถ้ำ เตรียมใจว่าจะมาเก็บศพหลวงปู่ แต่ภาพที่เห็นคือ หลวงปู่ขาวกำลังกวาดใบไม้อย่างสงบ หน้าปากถ้ำที่เคยดูน่ากลัว กลับดูโปร่งโล่ง สว่างไสวอย่างประหลาด ไม่มีใครพบสมบัติกองโตตามคำร่ำลือ บางทีมันอาจจะสลายไปพร้อมกับความยึดติดของเสือผาด หรือมันอาจจะเป็นเพียงภาพมายาที่สร้างขึ้นจากความโลภ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ เสือผาดได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของเสือผาดสอนให้เราเห็นความน่ากลัวของความยึดติด เราทุกคนต่างมีถ้ำเป็นของตัวเอง และมีสมบัติที่เราเฝ้าหวงแหน บางคนเฝ้าทรัพย์สิน บางคนเฝ้าตำแหน่ง บางคนเฝ้าความแค้น หรือเฝ้าอดีตที่เจ็บปวด เรายอมทนทุกข์ ยอมร้อนรุ่ม ยอมเป็นปีศาจเพียงเพื่อจะรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้ ทั้งทั้งที่มันความจริงแล้ว เราเอาอะไรไปไม่ได้เลย พระพุทธองค์ทรงสอนว่า นัตถิตัณหาสมานที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความอยาก ความหวงแหน ไหลเชี่ยวและลึกกว่าแม่น้ำใด วิธีเดียวที่จะข้ามฝั่งได้ ไม่ใช่การว่ายทวนน้ำด้วยความโกรธ แต่คือการทำเรือแพที่ชื่อว่า การปล่อยวาง ลองถามตัวเองในคืนนี้ดูนะครับว่า มีอะไรบ้างที่คุณแบกไว้หนักอึ้งมานาน ลองวางมันลงดูไหมครับ อโหสิกรรมให้คนที่คุณเกลียด บริจาคสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้ หรือแค่ปล่อยวางความคิดที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ เมื่อคุณวาง คุณจะว่าง และเมื่อคุณว่าง คุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง เหมือนที่หลวงปู่ขาวได้เมตตาชี้ทางสว่างให้กับ
เสือผาด สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีสติคุ้มครองกายใจ ตื่นมาพร้อมกับความสดใส และหัวใจที่เบาสบายนะครับ